ว้าวพี่น้องนะครับ มาเป็นทัวร์ครับ มาอ๋อนี่ครับเป็นชาวฝรั่งครับ ครับ โอ้โห หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับ ด้านทางเข้าก็เต็มครับพี่น้องนี่ครับ ป๊าด เป็นชาวต่างชาติครับโอ้โห ว้าวพี่น้องนี่ครับ มาเที่ยวเมืองไทยครับเป็นทัวร์แล้วครับ <laughs> โอ้โหเป็นทัวร์ฝรั่งครับ ว้าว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 นี่ครับ นี่คือเมืองไทยพี่น้องเมืองแห่งความสุขที่แท้จริงครับใครก็อยากมาเนาะ คนหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับ โอ้โห นี่ครับมืดฟ้ามัวดินครับวันนี้ครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับพี่น้อง นี่คือวัดโพครับพี่น้อง วัดโพครับ วัดพระเชตุพน วิมลมังคลารามครับ โอ้โห วันนี้ชาวต่างชาติมาเยอะมากครับเป็นกรุ๊ปทัวร์ครับพี่น้องนะครับ เบื้องหน้าตาและคล้ายชาวอินเดียนะพี่น้องเป็นกรุ๊ปทัวร์ชาวอินเดียครับ ด้านนี้เป็นทางเข้าไปที่พระอุโบสถครับ อันนี้เป็นพระวิหารครับพี่น้องเป็นพระวิหารครับ พระวิหารพระป่าเลไลครับ ว้าว งามเด้ครับวัดโพธิ์ครับ วัดที่ชาวต่างชาติชอบมามากครับ โอ้โห วันนี้ก็ขาค่ำไปด้วยชาวต่างชาติเนาะ ด้านซ้ายมือไปพระอุโบสถครับ แต่วันนี้ก็ไม่ขอเข้าไปนะครับวันนี้ก็แค่ตั้งเจอพาพี่น้องมาอย่างเทศบเนาะ ว่าจะมีชาวต่างชาติมาหลายบ่อนะครับ เต็มนะครับ ว้าว ด้านนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับพี่น้องนะครับ มาเที่ยวเมืองไทยครับมาเที่ยววัดไทยครับ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะพี่น้อง วันนี้ก็คือวันที่ 25 ธันวาคม พ.ศ. 2566 ครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับ ด้านนี้ก็สวยงามพี่น้อง หมู่พระเจดีย์ครับ มีทั้งหมด 99 องค์ครับ เป็นวัดที่มีพระเจดีย์มากที่สุดครับของไทยนะครับ อยู่ที่วัดโพธิ์นะครับ โอ้โห ด้านพูนคือพระมหาเจดีย์สี่รัชกาลครับ สวยจริงๆครับ สร้างจากเปลือกหอย และก็ถ้วยชามเบญจรงค์ครับ วิจิตรการตามากครับพี่น้องเบิร์นะครับ วัดแบบนี้ต้องคนไทยเท่านั้นครับ ที่จะสร้างได้ครับ ทั้งสร้างทั้งรักษานะครับ ว้าว ด้านนี้ก็เต็มครับ แต่วันนี้ก็มีคนไทยอยู่นะครับ วันนี้ก็มีคนไทยอยู่นะครับ มาเที่ยวชมนะครับ เป็นดูน้อยแต่งชุดไทยครับ แต่ด้านนี้เป็นทัวร์ครับป๊าดทางเข้าพระนอนพี่น้องเพื่อนนะครับ เป็นชาวฝรั่งครับ โอ้โห หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยพี่น้องเพื่อนนะครับ โอ้โห วันนี้วัดโพแตกครับป๊าดนี่ครับ เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับด้านนี้ก็เป็นทัวร์พี่น้องเพื่อนนะครับ เต็มครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็สวยงามครับ โอ้โห พี่น้องเพื่อนนะครับ งามเด้ครับ นี่เป็นทัวร์ครับพี่น้อง เป็นทัวร์ครับ โอ้โห Welcome to Thailand นะครับนี่ครับ ด้านนี้ก็เต็มครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับ มาเที่ยวในวันคริสต์มาสนะพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ งามเด้ครับ พระมหาเจดีย์นี่ครับ โอ้โห วันนี้ก็มาอย่างล้นหลามครับ ด้านนี้ก็เป็นพระวิหารครับ เป็นพระวิหาร
เดินขึ้นไปทีแล้วก็หัน
ว้าว พระวิหารครับ เป็นพระนาคปกครับ ด้านในนี่เต็มครับพี่น้องนี่ครับ ด้านในนะครับ โอ้โห มาอีกแล้วครับ เป็นทัวร์ครับ หน้าตาแล้วเป็นชาวต่างชาตินะครับ อือหือครับ อันนี้เป็นทางเข้าไป กราบไหว้ขอพรจากพระนอนครับ โอ้โห มาเป็นทัวร์ครับพี่น้องเบิร์นะครับ อือหือครับ ว้าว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 นี่ครับ โอ้โห มาเยอะมากครับ ด้านนี้เป็นทางเข้าครับ ว้าว โอ้โหพี่น้องเบิร์นะครับวันนี้คนมาอย่างล้นหลามครับมาดิครับเต็มนะครับ อือหือ ว้าวนี่ครับ มาเที่ยววัดโพครับป๊าด ชาติต่างชาติทั้งนั้นพี่น้องเบิร์นะครับโอ้โหนี่ครับ อือหือ โอ้โหพี่น้องนะครับ Welcome to Thailand นะครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับอือหือนี่ครับ มาพี่น้องเบิร์นะครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทย เนื่องในวันคริสต์มาสนะพี่น้องโอ้โหนี่ครับ เป็นชาวต่างชาติครับ ด้านนี้ก็คือหอพระไตรปิฎกครับอือหือ สวยงามมากพี่น้องนี่ครับ สับเดครับ ด้านนี้เต็มครับเป็นทัวร์ฝรั่งครับพี่น้องครับ อือหือนี่ครับ ป๊าด Merry Christmas นะครับ Merry Christmas ครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหเป็นทัวร์นะครับเป็นทัวร์ฝรั่งครับ อือหือ ว้าวพี่น้องนี่ครับ มาเป็นทัวร์ครับ ป๊าดนี่ครับ วันนี้แตกเรียบร้อยครับวัดอรุณครับเป็นชาวฝรั่งครับอือหือครับ โอ้โห หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับอือหือ ด้านทางเข้าก็เต็มครับพี่น้องนี่ครับ ป๊าด เป็นชาวต่างชาติครับโอ้โห ว้าวพี่น้องนี่ครับ มาเที่ยวเมืองไทยครับเป็นทัวร์แล้วครับ <laughs> โอ้โหเป็นทัวร์ฝรั่งครับ อือหือ ว้าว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 นี่ครับ นี่คือเมืองไทยพี่น้องเมืองแห่งความสุขที่แท้จริงครับใครก็อยากมาเนาะ คนหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับ โอ้โห นี่ครับมืดฟ้ามัวดินครับวันนี้ครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับพี่น้อง ป้าดีครับเป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ โอ้โห เดี๋ยวต่อไปจะขอพาพี่น้อง FC ขึ้นไปเที่ยวชมนะครับขึ้นไปเที่ยวชมแล้วก็กราบไหว้ขอพรจากพระนอนครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวจีนพี่น้องนะครับเป็นชาวจีนครับ หลั่งไหลเข้ามาครับ ด้านนี้เป็นมองกราบไหว้ขอพรครับ เป็นมองที่มากราบไหว้ขอพรครับพี่น้องนะครับ เป็นทัวร์ฝรั่งครับ สาธุครับ สาธุสาธุเด้อครับ โอ้โห มาเยอะจริงๆพี่น้องนะครับ หลั่งไหลเข้ามาครับ นี่ครับ ว้าว โอ้โห มารอบเลิกกับสุขเจอสุขใจครับพี่น้องเอ้ยครับ สุขเจอสุขใจร้ายครับมาเทวัดโพธิ์ครับ โอ้โห เยอะจริงที่พี่น้อง ต่อไปขอพา FC ขึ้นไปเที่ยวชมนะครับไปกราบไหว้ขอพรครับ ฟังเสียงเบานี้ไม่ใช่คนไทยเลยครับ
Aber ich glaube, wir dürfen Fotos machen.
ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ เต็มครับด้านในนี่ครับโอ้โหนี่ครับ
Ja, viele Stufen, Leute.
ว้าว มาอย่างล้นหลามครับ โอ้โห หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยพี่น้องด้วยนะครับ โอ้โห ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ ผมมารอบแรกก็สุขเจอสุขใจร้ายครับพี่น้องนี่ครับ ได้มาเที่ยววัดโพธิ์นี่ครับ โอ้โห สวยงามจริงๆครับ Welcome to Thailand นะครับ โอ้โห
Una persona, era una carità che diventa Luisa, una mattina che
เสานี่ก็เป็น รูปดอกกุหลาบครับพี่น้องเป็นรูปดอกกุหลาบครับ
e era
นี่ครับเต็มนะครับ
tutte le cose, esatto, sì,
โอ้โห ตอนนี้ยังเดินไม่ได้ครับ
perché ho trovato la verità di reincarnare, dice così, sì, perché non c'è la certezza, e quindi ha trovato la
วันนี้ชาวฝรั่งมาเยอะมากพี่น้องนะครับเต็มนะครับ มาเที่ยวเมืองไทยครับ นี่ครับ <laughs> ด้านนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับพี่น้องนี่ครับเป็นชาวฝรั่งครับ ทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มเนาะ <laughs> ว้าว สาธุครับ งามเด้พี่น้อง โอ้โห ชาวต่างชาติก็ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเนาะมาเที่ยวส้มนะครับ
Da.
ว้าว สวยจริงๆ สวยจนบรรยายไม่ถูกพี่น้องนี่ครับ เป็นรูปดอกไม้ครับ นี่ครับ นี่เป็นนกยูงครับเป็นนกยูง เป็นนกครับ ว้าว ด้านนี้ก็เต็มครับ <laughs> เดินไม่ได้พี่น้อง เดินไม่ได้เลยครับ งามเด้พี่น้องนี่ครับ โอ้โห คนวาดนี้เก่งจริงๆพี่น้องเลยนะครับ วาดได้อย่างงดงามครับ ด้านนี้ก็เป็นพญานาคครับพี่น้อง เป็นพญานาคครับ เป็นภาพวาดครับ โอ้โห นี่ครับ ล้ำค่ามากครับ เป็นนาค5 เศียร 3 เศียร แล้วก็7 เศียรครับ โอ้โห คนวาดนี่เก่งจริงๆครับ คนยุคก่อนนี่ครับ แล้วก็สืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้เนาะ นี่คือฝีมือคนไทยครับพี่น้อง ไม่มีชาติใดทำได้เหมือนนะครับ โอ้โห นี่ครับ สวยจริงๆ ต่อแถวเข้าไปถ่ายรูปครับ <laughs> ว้าว ด้านนี้ก็เต็มครับ พี่น้อง นี่ครับ สวยจริงๆนะครับ ก็ต้องขอเรียนเชิญจากใจเด้อครับ FC เนาะ ขอเชิญคุณพ่อคุณแม่ครับ ขอให้มาเที่ยวชมครับ มาชมความงามของวัดโพครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เต็มครับ ด้านนี้คนเยอะจริงๆพี่น้อง ด้านนี้ไปไม่ได้ครับ โอ้ นี่ครับ
We go down. And I
ด้านนี้ไปไม่ได้เลยครับ <laughs> เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ <laughs> ทางเข้าก็กำลังหลั่งไหลเข้ามาพี่น้อง โอ้โห วันนี้วัดโพแทบแตกครับ วันนี้วัดโพแทบแตกครับ อือหือ มุมนี้เดินไม่ได้เลยครับพี่น้อง มุมนี้เดินไม่ได้เลยครับ <laughs> ว้าว
On a été ici toute la France aussi déjà. On a incrusté de la nappe. On a présenté 108 qui accompagnent
ว้าว
devaient accompagner de ces 108
สาธุครับพี่น้อง ครับ
On a fait les 108 signes propitiatoires
โอ้โห
Le propitiatoire, il a été construit quelle année? En 1833. Le palais a été construit, le temple, à la fin du XVIIIe.
สาธุ ว้าวพี่น้องเพื่อนนะครับ คนเยอะมากนะครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับโอ้โหนี่ครับ ทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มเนาะ มาเที่ยววัดไทยครับ นี่ครับ สุขเจอสุขใจร้ายครับพี่น้อง โอ้โห สาธุครับ ด้านนี้ก็เป็นพี่น้องชาวมุสลิมครับมาเที่ยววัดไทยครับ มาแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ โอ้โห คนทุกเชื้อชาติศาสนาเนาะ หลั่งไหลมาเที่ยววัดไทยครับ สาธุครับ
On va récupérer le temps liquide. Donc, la temps liquide, ici, on avait parlé.
สาธุ
Oskar, schaut mal hinter euch, das ist die Frage, wer mich neu auffällt. Ja?
สาธุครับ <laughs> เป็นชาวฝรั่งครับมาทำบุญครับพี่น้อง สาธุ โอ้โห นี่แหละคือเมืองไทยครับพี่น้อง นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของไทยครับ วัดวาอารามก็สวยงามครับ รวมทั้งคนไทยก็จิตใจดีเนาะ ว้าว ด้านนี้ก็เต็มครับพี่น้องเลยนะครับ โอ้โห ด้านนี้คาข้ามไปด้วยชาวต่างชาติครับอ๋อดีครับ ด้านนี้ก็สวยงามครับ โอ้โห นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเลยพี่น้อง วัดวาอารามก็สวยงามครับ นี่ครับมาเป็นทัวร์เลยครับป้า นี่ครับ โอ้โห วันนี้หลั่งไหลมาเป็นทัวร์ครับ วันนี้วัดโพแตกเรียบร้อยครับ Welcome to Thailand นะครับ Welcome to Thailand ครับ มาแล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขนะครับ เมืองไทยเมืองพุทธเนาะ โอ้โหนี่ครับ หลั่งไหลกันเข้ามาครับ เมืองไทยเมืองพุทธ เมืองแห่งความสุข เมืองแห่งเสรีภาพเนาะ โอ้โห สวยจริงๆพี่น้องเบิร์นะครับ มาอย่างล้นหลามครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เป็นหอระฆังครับ งามเด้ครับหอระฆังนี่ครับ มุมนี้ก็สวยงามครับ Welcome to วัดโพครับ ด้านโพ้นคือหอพระไตรปิฎกครับ สวยจริงๆครับ โอ้โห ชาวต่างชาติทางนั้นครับเป็นชาวฝรั่งครับ รวมทั้งชาวจีนเนาะชาวเกาหลีครับ เข้ามาอีกแล้วครับ ว้าว เยอะจริงๆครับพี่น้องวันนี้ครับ เต็มครับ โอ้โห ว้าว มาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายแบบไหนพี่น้องเอ้ยนี่ครับก็ต้องขอเล่นเซอร์นะครับขอเชิญจากใจนะครับขอให้มาเที่ยวนะครับพี่น้อง ก็ขอให้พาคุณพ่อคุณแม่มาเนาะนะครับมาเที่ยวชมแล้วก็มากราบไหว้ขอพรครับ นี่ครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับพี่น้อง สุขเจอเด้ครับ คนเต็มนะครับโอ้โหเพิ่นกะลั่งไหลมาเทส้มเนาะลั่งไหลมาเทส้มแล้วก็มากราบไหว้ขอพรครับชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ มาเที่ยวเมืองไทยอย่างล้นหลามครับนี่ครับ ด้านซ้ายด้านขวาก็เป็นชาวต่างชาตินะครับทั้งชาวฝรั่งชาวจีนชาวเกาหลีชาวญี่ปุ่นนะครับโอ้โห วันนี้ก็มาจากมืดฟ้ามัวดินครับวันนี้วัดโพแตกเรียบร้อยครับ ถ้าผู้บางผมก็ต้องขอเชิญเด้อครับ FC เนาะทั้งคนไทยทั้งคนลาวนะครับ ขอเชิญจากใจนะครับขอให้มากราบไหว้ขอพรครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับถ้าเพื่อ ชอบเจอชอบใจกันขอฝากด้วยนะครับฝากไลค์ฝากแชร์นะครับพี่น้อง เอาพ่อพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีเด้อสวัสดีครับบ๊ายบาย